สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เรา มาวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ อ่า วันนี้ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัว การ์ตูนไดโนเสาร์ทีเร็กนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราวาดเป็น ไทรเซอราทอปไปแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ วาด เป็นลักษณะคล้ายๆไข่เอียงๆ เป็นแบบการ์ตูนนะครับ การ์ตูนน่ารักน่ารักตัวเล็กๆนะครับ ไม่ได้วาดเป็น ไดโนเสาร์ที่เหมือนจริง ต่อไปก็ คอไดโนเสาร์เราอาจจะวาดเป็นลักษณะคล้ายๆทรงกระบอกนะครับ ก่อน แล้วก็ ตัวก็จะเป็นกลมๆ แล้วก็จะมีหางนะครับ หางออกไปปุ๊บ แบบนี้ งองอหน่อย ถ้าเราวาดผิดเราก็อาจจะวาดซ้ำจนกว่าจะได้เส้นที่พอใจนะครับ เพราะเราใช้ดินสอล่างอยู่แล้ว แล้วก็ขานะครับ ขาจะเป็นโค้งๆนะครับ แล้วก็ตรงลงมาปึ๊บ อีกขาอ่า อีกส่วนหนึ่งก็ตรงลงมาเหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะเป็นเท้านะครับ เท้าก็วาดให้ง่ายๆเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็ ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ทีเร็กจะมี จะมี ยืนอยู่สองขานะครับ อีกขาหน้าก็จะเป็นเล็กๆนะครับ แต่มีเป็นกรงเล็บก็จะวาดเป็นแหลมมือแหลมๆ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นะครับ อ่า คราวนี้เรามาวาดตานะครับ กะ ช่วงที่เป็น ช่วงของตาให้ดีนะครับ วาดเป็นตาโตๆเลย โค้งๆสองอันติดกันนะครับ จะก็คือไม่เหมือนรูปไข่ตรงที่มันจะมีตรงนี้ที่แหลมๆหน่อยนะครับ ต่อไปก็ปาก อ่า ปากล่างลงมานิดนึง แบบนี้จะได้ดูแบบมีริมฝีปากหนานึงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตาดำมีแววตาด้วย มีคิ้วด้วยนะครับ อ่ะ เราลง ดินสอเสร็จแล้วต่อมาเราจะ ลงหมึกกันละ ลงส่วนของตาก่อนเลย นะครับ ระบายตาดำเข้มๆไปเลย เว้นขาวนิดนึงก็จะกลายเป็น แววตา ปากกว้างๆนะครับ ทีเร็กเป็นไดโนเสาร์ที่ ตัวใหญ่แล้วก็ปากกว้างด้วย แล้วก็ ริมฝีปากล่างถึงคางไปเลย แล้วก็เป็นตัวนะครับ อ่า ดูดีๆ เราจะไม่วาดเส้นตรงคอที่เราล่างเอาไว้นะครับ แล้วก็มือของทีเร็กมีเล็บแหลมๆด้วย อ่า อย่างนี้ เสร็จแล้วก็หลังนะครับ หลังทีเร็ก ปึ๊บ แล้วก็ วาดเท้า วาดขา โค้งโค้ง ท้องไดโนเสาร์ ขาอีกข้างหนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าเราร่าง ด้วยดินสอก่อนแล้ว เวลาเรา ใช้ปากกาตัดเส้นจริงๆ มันจะวาดง่ายนะครับ เด็กๆคนไหนที่ หัดวาดลอง ใช้ดินสอวาดก่อนเบาๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ เอ่อ หมึกแห้งแล้วยังเนาะ เราก็จะลบเส้นดินสอนะครับ การลบตรงนี้แนะนำให้ใช้ ยางลบที่อ่อนๆนะครับ กระดาษเราจะได้ไม่ขาด อ่า ไดโนเสาร์ทีเร็กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ